สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ไม่ได้มาเล่นมิวสิกนะทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่สั่งน้ำหอมพลังจักรวาลนะคะ วันนี้จะบอกได้เลยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษที่อาจารย์หนึ่งได้แจ้งไปคือซื้อสองขวดใช่ไหมคะอ่าส่งฟรีนะคะ แล้วก็ได้รับการดูแลถึงหนึ่งเดือนนะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ และที่สำคัญที่สุดใครก็ตามนะคะ ที่ได้รับนะคะ น้ำหอมพลังจักรวาล เพียงแค่วันนี้คุณถ่ายรูปคู่กับน้ำหอมพลังจักรวาลส่งมาให้อาจารย์หนึ่งนะคะ อาจารย์หนึ่งจะล้างพลังงานลบนะคะ แล้วเพิ่มพลังงานบวกให้กับคุณค่ะ แบบฟรีๆเลยนะทุกคนนะคะ สำหรับลูกศิษย์อาจารย์หนึ่งจะรู้เลยว่ากระบวนการนี้แบบขลังมากนะคะ แล้วทุกคนรู้สึกโล่งโปร่งเบาสบายมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้สำหรับคนที่สั่งน้ำหอมพลังจักรวาลพิเศษมากๆ สองขวดขึ้นไปนะทุกคนนะ อาจารย์หนึ่งจะทำการล้างให้ด้วยกระบวนการด้านจิตวิญญาณ ด้วยพลังของความเชื่อนะคะ แล้วก็ใช้จิตของเรานะคะ ในการที่เราจะทำกระบวนการนี้ให้มันสำเร็จนะคะ คนที่ได้รับการล้างพลังงานลบนะคะ ได้รับการเสริมบุญเสริมดวงเสริมวาสนาเสริมบารมีนะคะ จะรู้สึกดีทันทีเลยนะคะ เพียงแค่คุณนะคะ สั่งน้ำหอมพลังจักรวาลสองขวดขึ้นไปนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้อาจารย์หนึ่งแบบนี้นะคะ คุณก็จะได้รับสิทธิพิเศษนะคะ ในด้านนี้ฟรีๆเลยนะทุกคนนะ อ่าโอเคนะคะ แล้ววันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ออเดอร์เข้ามาเยอะมากนะคะ ที่เยอะก็คือส่วนใหญ่ก็จะจองไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะทุกคนนะคะ รับรองว่าล็อกนี้ทุกคนจะชอบมากๆเลย แล้วทุกคนจะแบบ หลงหลงหลงเสน่ห์น้ำหอมมากๆเลย เพราะว่ากลิ่นของเขาหอมจริงๆนะทุกคน แม้กระทั่งตัวอาจารย์หนึ่งเองที่ใช้เองยังรู้สึกแบบโห รู้สึกดูดิออร่าเปลี่ยนไปเลยทุกคน เพราะว่ากลิ่นของเขาช่วยบำบัดเราได้ทุกเรื่องเลยนะคะ และมั่นใจว่าทุกคนจะชอบมากๆเลยนะคะ ถ้าใครนะคะเอ่อรู้สึกยังไงนะคะกับการใช้น้ำหอมพลังจักรวาลนะ ใช้แล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ ก็เล่าบอกอาจารย์หนึ่งด้วยนะคะ อาจารย์หนึ่งจะได้แบบเกื้อกูลคุณ จะได้สนับสนุนคุณ จะได้แสดงความยินดีกับคุณนะคะ ใครที่ชอบทักมา ใครที่ยังไม่เคยใช้นะคะ ก็ลองดูนะคะทุกคน ดีจริงๆ ดีมากนะคะ แล้วก็ได้รับการดูแลด้านจิตวิญญาณด้วยนะคะ ได้รับการล้างพลังงานลบ เสริมพลังงานบวกนะคะ แล้วก็ได้เข้ากลุ่มฟรีด้วยนะทุกคนนะ อ่า ใครที่ยังไม่เคยใช้ ลองดูนะทุกคน หอมมากนะคะ หอมจริงๆเลยนะทุกคนนะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกๆออเดอร์เลย